ต้นฉบับ
คลิปจากแกรมบี้โนให้เสียงพากย์ไทยโดยคุณอัน นี่คือศึกชิงความเป็นใหญ่ระหว่างไอ้น้อยวัดแขกกับไอ้หมั่งบางวัวว่าใครจะเป็นสุดยอดโปเกมอนเทรนเนอร์กันนะ
ดูทรงแล้วแกคงเป็นไอ้หมั่งบางบัวนะสิท่าวันนี้แหละฉันจะจัดการกับแกให้ได้ไปเลยเต่างอย
เอ้ยกูออกสู้คนแรกอีกแล้วเหรออย่างงี้ฝั่งมันก็เรียกโปเกมอนธาตุพืชดิใช่ไปเลยฟูจิกิดาเนี่ยเอ๊ะเยี่ยมให้ตายสิให้กูเดานะมึงใช่กูสู้กับมันใช่ไหม
ใช่แล้วจัดการมันเลย
ไม่ตลกกับกูเลยเด็กเปรตนั่นโปเกมอนธาตุพืชนะเว้ยและกูเป็นโปเกมอนธาตุน้ำกูสู้ไม่ได้
ไม่ต้องกลัวนะเต่างอยด้วยพลังของมิตรภาพเราจะชนะ
กูลองดูก็ได้ฟูจิกิดาเนะใช้ท่าน้ำพระบิดา special เอ้ไอเด็กเฮียมึงหลอกกู
เฮ้ยไอพวกขี้โกงแค่ชนะเต่างอยฉันได้แค่ตัวเดียวอย่าคิดว่าจะชนะแล้วนะเว้ย
มันดูดมามากจนหลอนแล้วเหรอวะนะกูก็ว่างั้นแหละ
เฮ้ยไปเลยนกน้อยร้อยผัว
กลับมาฟูจิกิดาเนะไปเลยลาพาส
ฮ่าคันฉันชนะแน่นี่แหละโปเกมอนที่เก่งที่สุด
เอาเลยลาพาสโจมตีด้วยท่าพายุหิมะ
เฮ้ยกูยังมองไม่จบเลยแต่มันยังไม่จบแค่นี้หรอกฉันยังมีโปเกมอนที่แข็งแกร่งยิ่งกว่านี้แกน่ะเตรียมตัวแพ้ร้องไห้อูแออูแอไปหาแม่ได้เลยออกมามังกรทะยานแยบ
โอ้ยกูจะพูดกับมึงอีกกี่ทีเนี่ยไอเด็กเฮียจะเรียกโปเกมอนหาแล้วมาหัดดูธาตุด้วยสิว่าธาตุไฟมันสู้ธาตุน้ำได้ที่ไหนเล่า
ไม่เอานะเพื่อนฉันรู้ว่านายทำได้ด้วยพลังของมิตรภาพ
หุบปากไอเด็กโง่ใครเพื่อนมึงอย่ามาทำตีซีนะเว้ยแล้วพลังมิตรภาพอะไรดูการ์ตูนมากแล้วหลอนเหรอเกลียดไอเด็กเฮียนี่จริงๆจังหวะนี้แหละลาพัสใช้น้ำบ่อส้วมที่คนต่างจังหวัดโมเมว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์สาดใส่หน้ามันเลยอ่ะไม่นะโอ้โหน้ำบ่อส้วมโอ้ โหเหม็นเลย
เฮ้ยฉันจะไม่ทนอีกแล้วไอ้ขี้โกง
ขี้โกงอะไร
นายนั่นแหละไอ้ขี้โกงฉันจะไม่สู้กับนายแล้ว
ฉันโกงตอนไหนวะ
ฉันจะไม่ยอมสู้ต่อจนกว่านายจะให้ฉันจัดการโปเกมอนนายหนึ่งตัว
เอาจริงดิ
เออใช่โกงจริง
โหไอ้นี่มันเด็กเฮี้ยของแท้เลยนะเนี่ยอ่ะให้มึงโจมตีก่อนก็ได้ทีนึง
เยี่ยมถือว่าตกลงแล้วนะไปเลยฟูจิกิดาเนะฟูจิกิดาเนะใช้ท่าชนไข่มัน <laughs> เป็นไงเลือดลดแล้วเจ็บละสิ
โอ้โหแม่งมดกัดยังเจ็บกว่านี้อีกเอาละถึงคราวฉันแล้วล่ะ
นายบอกจะให้ฉันจัดการโปเกมอนนายหนึ่งตัวไง
ไม่ได้พูดไว้ฉันแค่บอกว่าให้โจมตีก่อนหนึ่งครั้ง
ไม่สนให้ฉันโจมตีต่ออีกครั้งเดี๋ยวนี้เลยโจมตีเลยฟูจิกิดาเนะหัวผู้ชนไข่ <laughs> เป็นไงล่ะเจ็บละสิ
ลาพาใช้ท่า body slam body slam
เห็นไหมนายขี้โกงฉันอีกแล้วอ่ะเชอ
ฉันโกง
โอ้ปากไอ้ขี้โกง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 แต่ฉันมีไพ่ตายไว้จัดการพวกขี้โกงแบบนายเสมอไปเลยปิกาจู
ปิกาจู
นายเองก็มีปิกาจูเหรองั้นฉันเอามั่งไปเลยปิกาจู
เฮ้ยเอาจริงเลยเด็กเฮียมึงจะให้กูสู้กับไอ้ปิกาจูกล้ามโตนั่นน่ะนะ
ไม่ต้องห่วงหน้าด้วยพลังของมิตรภาพเราจะคว้าชัยชนะไปด้วยกัน
พลังมิตรภาพเตี่ยมึงสิดูการ์ตูนมากแล้วหลอนนะ
เอาเลยปิกาจูใช้ท่าหมัดขวาตรงได้เลยปิกาจู
ตบแล้วปิกาจูอ้าวปิกาจูกูหายไปไหนวะ
ปิกาจูมึงตายหาไปแล้วล่ะ
จริงเหรองั้นเอาเป็นว่าถือว่าเราเสมอกันก่อนได้ไหม
เฮ้ยแพ้แล้วแม่งยังไม่ยอมรับอีกมึงนี่มันเด็กเหี้ยจริงๆเลย